สวัสดีค่ะ ฟังดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับราศีเมษ ใครที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หรือใครที่มีลัคนาเวลาเกิดที่ตรงกับราศีเมษ เรามาฟังดวงกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ ดวงของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวดีนะคะ มีองค์รวมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นของคุณอยู่ในช่วงของประมาณดวงดีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีในส่วนของเรื่องใครที่ตกงานอยู่นะคะ มองหางานทำใหม่ งานอะไรใหม่ๆ เปิดตัวสินค้าใหม่ เปิดตัวสินค้าใหม่ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ถือว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีเมษ ใครที่ตกงานมองหางานใหม่ หรือรวมถึงงานใกล้งานไกล ควรจะรับข่าวดีที่รอคอย ในกลุ่มของการหางาน หรือสำหรับใครที่มีงานประจำอยู่แล้ว คุณก็อาจจะได้โอกาสในช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติมนะคะ มีงานมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่างขึ้นไปแต่แน่นอนชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นดวงชะตาที่จะต้องเหนื่อย เหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจนะคะ ทำตั้งแต่งานนอกงานในบ้าน ทำทุกอย่างนะคะ เหนื่อยดิ้นรนนะคะ ต่อสู้ แต่เนื่องจากดวงชะตานะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะทำนะคะ ถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นซ้ำๆ หลายๆอย่างนะคะ แต่หมอพิมพ์มองว่าชาวราศีเมษคุณมีศักยภาพที่คุณจะชนะปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนนี้ไปได้ สำหรับใครที่มีงานประจำทำนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย ค้าขายดีมีกำไรได้กลุ่มลูกค้าใหม่ นะคะ แล้วในส่วนของอ่างานที่เกี่ยวกับเรื่องงานออนไลน์นะคะ ทำสื่อโปรโมทนะคะ ขยันโพสต์นะคะ ขยันทำนะคะ แล้วก็ขยันขายนะคะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของต้องใช้ความสามารถรวมถึงทำประจำซ้ำๆซ้ำๆความสม่ำเสมอจะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอรวมถึงกลุ่มลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่เข้ามาด้วย ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวเรื่องของเกษตรกรรมได้ผลผลิตดีนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี เอาเป็นว่าชาวราศีเมษเห็นเงินแล้วหายเหนื่อยค่ะ การเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ เป็นจังหวะที่ดี อุปสรรคค่อนข้างที่จะมีน้อย รวมถึงใครที่รอวีซ่าการเดินทางต่างประเทศ การเดินทางไปถึงต่างประเทศก็จะเป็นได้รับข่าวดีที่เราคอยและการเดินทางราบรื่นถ้ามีอุปสรรคก็จะแก้ไขได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่มองดวงโดยรวมแล้วองค์รวมดีค่ะ ของชาวราศีเมษ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับโครงสร้างหนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ หนี้สินบางคนจะเบาบางลงนะคะ หรือสามารถที่จะหมุนเงินทัน กับรายรับรายจ่ายที่มันเข้ามาได้รับจ่ายใส่ขวาถึงแม้จะมีรายได้เข้ามามากรายจ่ายของคุณก็มากเป็นเงาตามตัวแนะนำว่าให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แล้วก็เซฟให้มากที่สุด บางคนจะหมดไปเกี่ยวเรื่องของการ สร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ การปรับปรุงโครงสร้าง รวมถึงการเดินทางด้วยจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ แต่คุณยังอยู่สภาวะที่สามารถจ่ายได้และจ่ายทันค่ะ แล้วแถมชาวราศีเมษยังจะมีโชคลาภด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ใครที่เดินทางไปทำบุญกับไหว้บรรพบุรุษนะคะ หา เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพระสร้างพญานาค การปฏิบัติธรรมนะคะ ออกโรงทานน้ำปานะก็เป็นจังหวะที่ดี บางคนจะเปิดตัวร้านค้าใหม่สินค้าใหม่นะคะทำบุญบ้านก็ถือล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองและคนในครอบครัวด้วยค่ะ อ่ะมาดูค่ะเรื่องของการเงินนะคะจะมีจะมีผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเอื้อประโยชน์ให้นะคะ มาดูเรื่องของความรักค่ะ ความรักถ้ามีปัญหาเรื่องโกรธกันนะคะ ชาวราศีเมษคุณต้องต้องเขาเรียกว่าอ่อนลงนิดหนึ่งนะคะ แฟนของคุณคนรักของคุณถ้าไม่เข้าใจกันเขาก็จะง้อ ถ้ามีการง้อขอคืนดีก็ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน นะคะ ก็ถือว่า ถ้าจะถามมีดวงที่จะเลิกลาไหมในดวงนี้นะคะ หมอพิมพ์มองว่านะคะ ถ้าเราห่างจากคนรักมานานมากแล้ว ใครที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หมอพิมพ์มองว่า ถ้าเกินมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไป มีโอกาสที่จะเลิกลาแล้ว ไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดสถานะยังไม่ชัดเจนจะรักๆเลิกๆเดี๋ยวคืนดี เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวแยกกันอยู่ อันนี้ยังเลิกไม่ได้ สำหรับใครที่โสดอยู่ก็จะมีความรักเข้ามา แต่เป็นความรักที่จะต้องมีการช่วงชิงแย่งกันจีบแข่งขันกันนะคะ มีการเปรียบเทียบกันว่าใครดีใครได้งานนี้สำหรับเรื่องของความรักค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูวันที่ดีของชาวราศีเมษคือวันอาทิตย์จันทร์อังคาร พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คือวันที่ดีของคุณ สัปดาห์ที่ดีคือสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ขออภัยค่ะ สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม และสัปดาห์ที่สี่ เป็นจังหวะที่ดีเดินทางไกลได้นะคะ อยู่ต่างแดนทำมาหากินไกลบ้านใกล้บ้านถือว่าดีหมดเลยค่ะ ทิศที่ชาวราศีเมษนะคะ อยู่แล้วดีเดินทางแล้วได้ นะคะ ทิศตะวันออกและทิศเหนือและทิศใต้ค่ะ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นสายพญานาคสายมูนะคะ สายพญานาคนะคะ การบูชาการบวงสรวงเปิดเนตรเปิดทรัพย์เบิกพระแม่ธรณีใครจะค้าขายที่ดินก็ต้องมีการเบิกพระแม่ธรณีแล้วคุณจะขายได้นะคะ มีโอกาสได้รับเงินเป็นก้อนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมพระเจ้าแม่ทับทิมหรือจะเป็นของการ ขอพรพระแม่ลักษมีเกี่ยวเรื่องของความรักโชคลาภเรื่องของการเงินก็สำเร็จด้วยเช่นกัน สำหรับสุขภาพนะคะก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวเรื่องของวัยทองแต่โดยรวมแล้วชาวราศีเมษอ่ะ จะแข็งแรงในช่วงของเดือนนี้นะคะจะมีบ้างเกี่ยวเรื่องของเหน็บชาหรือว่าเจ็บส้นเท้าฝ่าเท้าแข้งขาเข่าอาจจะเกิดมาจากการอุบัติเหตุที่เราไม่ได้ระมัดระวังหรือการประมาทนะคะบางคนก็เบาๆเป็นกรดไหลย้อนนะคะอาหารไม่ย่อยอะไรพวกนี้นะคะแต่ก็ต้องดูแลเกี่ยวเรื่องของอาหารการกินด้วย ค่ะผู้หญิงผู้หญิงไม่ให้โชคค่ะคุณขานะ อ้าวโอเคนะคะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะสายสายมูนะคะอาจจะมีบางคนก็ จะไปเกี่ยวกับเรื่องของสายสักสักสาลิกาลงหน้าหน้าทองเสริมเสน่ห์เมตตาก็เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีเมษด้วยเช่นกันค่ะ บางคนจะเจอสังคมใหม่ๆเข้ามาลูกค้ากลุ่มใหม่นะคะคนใหม่สังคมใหม่ ถือเป็นจังหวะที่ดีในช่วงของเดือนนี้ นะคะมาดูเลขนำโชคเสริมดวงกันเลยนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์ค่ะนะคะ เจ็ดสามเจ็ด สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสองนะคะ หกเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์และก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า ค่ะ มาดูนะคะมาดูอะไรอีกบ้างนะคะสำหรับการเสริมดวงของคุณหมอพิมพ์อยากจะให้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยอยากจะให้ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องการ ล้างศาลภูมิการเช็ดปัดกวาดถูนะคะหิ้งพระทำความสะอาด นะคะศาลพระภูมิเทวาศาลเจ้าที่เจ้าทางนะคะถือว่าให้เป็นสิริมงคลกับตัวคุณและคนในบ้านจ้า เอาละค่ะนะคะตัวเลขไปแล้วสุขภาพไปแล้วทิศบอกไปแล้วสีเสริมดวงค่ะเป็นเขียวเหลืองนะคะสีเบจสีส้มได้และฟ้า และฟ้าโทนฟ้าขาวน้ำเงินเข้มได้นะคะความฝันของคุณจะให้โชครวมถึงเลขที่บ้านด้วยและเลขเบอร์โทรศัพท์สามตัวหน้า นะคะถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคแน่นอนนะคะนะตามกำลังไม่เกินกำลังกรรมของคุณค่ะนี่คือดวงโดยรวมนะคะของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะใครเข้ามาแล้วหมอพิมพ์ก็ฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอพิมพ์ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ